โอไฮโอสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม KAYATO KUNG นะครับ ตอนนี้ช่องเรามีกลุ่มแล้วนะครับ สามารถมาพูดคุยสอบถามกันได้ในกลุ่มเลยครับ ลิงก์เพจอยู่ใต้ description เลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาตี ไฟนอลบอส สามพี่น้องกันนะครับ โดยในระดับที่เราจะตีเนี่ย เราก็จะตีเป็นระดับ Extreme เนาะ เราก็จะใช้เป็นทีมนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวของซาเรียล มาการเร็ต ดีเอ็นเอ แร็กนาร็อก แล้วก็จะเป็นตัวของเดดพีซนะครับ ก็จะเล่นเป็นตัวสี่ตัวนี้ ก็ถ้าเกิดใครไม่มีตัวของ ดี เอ็น เอ ก็ให้เปลี่ยนเป็นตัวของ ทาเมียล ได้นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มกันเลย มา โดยเราจะเล่นเนี่ย จะเป็นแบบว่า จะเป็นการแบบลุ้นดวงการ์ดของมาการเร็ตค่อนข้างจะนิดนึง ก็อย่างน้อยๆก็ต้องมีมาการเร็ตสักสองใบ น้อยที่สุด ต้องสองใบนะ โอเค เปิดมาแล้วก็ยัด skill มาการเร็ตไปสอง skill โอเค ถือว่าการ์ดดีมากเลยนะตอนนี้ซาเรียลเนี่ยการ์ดดี โอเค เราจะต้องวิธีการเล่นนะคือเราจะใน turn เนี้ยเราจะต้อง อ่า เอา ulti ให้ได้สองตัว ตัวไหนก็ได้ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ มาการเร็ต หรือจะเป็น ตัวของไอ้ซาเรียล ดี เอ็น เอ อะไรก็ได้ คือขอแค่มีสอง ulti อันไหนก็ได้ โอเค เราจะไม่ใช้การ์ด อ่า อันนี้นะ อืม แล้วก็ อ่ะ เลื่อนการ์ดไปโอเค โอเค ง่ายๆ อ่า ปึ๊บ เลื่อนการ์ดไป ตายไหมเนี่ย อ่ะ ลองดู เฮ้ย แล้วทำไมไม่ใช้ซาเรียล เออ ช่างมันไม่เป็นไร ไป ปรับ อืม โอเค เดียนเนี่ยเล็กเกตหนึ่ง โอเค แจ๋ว มา แล้วก็เปิดมาแล้วก็บัฟไปเลย แล้วก็กดไม่ติด <laughs> เอาซาเรียลยัดให้ดัด แล้วก็ กดไม่ติดจัง ทำไมมันกดไม่ติดอ่ะ โอเค อ่า เอามาการเร็ตให้ไอตัวเซลดิสไป รำคาญมากตัวนี้ มันแบบใบ skill โจมตีเนาะ ไป แล้วก็โดนไป เฮ้ย ไม่ตาย เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช่างมัน ช่างมัน ปรับไป โอเค สวย เนี่ยมันตั้งเคาน์เตอร์ ใครจะไปตีมึงแล้ว <laughs> ไม่ไม่ตีก็ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวขอดูท่าเคาน์เตอร์มันดิ จำได้โคตรแรงเลยนะ เคยเคยโดนอยู่ แรงมาก มัน ทำ damage หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ซาเดียวไปสักทีไป แล้วก็ เดินการ์ดยับยับ ไปตรงนี้ เอื้อ โอ้โห ไม่น่าตีมันเลย โอ้ย ไม่น่าตีเลย ขอโทษ ผิดไปแล้ว โอ้โหแล้วดูเลือดมัน หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ โคตรแรง ไม่น่าเลย ไม่น่าเล่นเลย อ่ะ อันตีไป อืม ไม่ตายด้วย ชิบหายแล้ว นี่ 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 กูโดนอีก ฉาบหายทั้งตี ว่าแล้ว โอเคครับ งั้นเราก็มาเริ่มกันตาใหม่กันเลย แหม่ โอ้ โคตรแรง ไม่น่า ไม่น่าตีมันเลย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราก็ตานี้เอาใหม่ ตามเมื่อกี้รู้สึกเหมือนไอ้อันติซาเรียมันจะไม่ติดคิ โอเค มา เปิดมาเหมือนเดิม อ่า ยัด skill ซาเรียไปก็ได้ ไม่เป็นไร อืม แบบนี้ไป คือฉีดไป โอเค แต่ไม่น่า โอเค โอเค อย่างนี้ อย่างนี้ได้อยู่ กำลังจะพูดแล้วแบบ เออ แบบ การ์ดดีนะ แต่ไม่น่ารวมเลย <laughs> โอเค เป็นขั้นสอง แจ๋วเลยอย่างนี้ แล้วก็ เร่งไป ไม่มีซาเรียวอ่ะ ของเดียเน่ไป โอเค เหลืออยู่ตัวหนึ่ง อันติมากาเลตมา ชึบ อืม เหมือนจะเป็นรอบนี้จะได้เป็นอันติของเดียเน่แทน เพราะการ์ดของไอ้ อ่า ตัวอะไรนะ ซาเรียวไม่ออกเลย ปับ อืม โดนไป โอเค skip ไป มา แล้วก็อย่างนี้ไป อันนี้ตีหมูเนาะ ใช่ ตีหมู แล้วก็ยัดไปที่ดัตเลย ในเนี้ยเราต้องเก็บดัตก่อน เก็บดัตได้เสร็จแล้วเราค่อยเก็บเซลดิส แล้วเราก็เหลือไอ้แอทรอซ่าแล้วก็ชิวๆละ โอเค ดัดให้ตายนะ ดัดให้ตายนะ ตายไหม เออ แจ๋วเลย มา นี่ชิวละ ชิวละ อันเนี้ย ชิวจริงๆ มา ก็ใบมาดิ เออ อืม ก็ใบมาสิ ไม่เอาดีกว่า นี่ก็ได้มั้ง เล่นอันติฟาเรียลเลยดีไหม ไม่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  นั่นไม่ใช่ความคิดที่ดี เอา ยัดฟาเรียลไปสองใบเลย โอเค ไม่ตาย งั้นเรานี่แหละที่จะตาย อืม กูว่าแล้ว ฮ่าฮ่า กูโดนแน่ <laughs> แรงไปวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ได้อยู่ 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 ยังรอดอยู่ อ่า อ่า แบบนี้ไป ปั๊บ โอเค <laughs> ผมนึกว่าจะโดนอติมันไปแล้ว โอเค ยังรอดอยู่ โอเค โอเค ไป ไป ไปคุยกับรากมะม่วงไปมึงอะ ไปเลย ระเบิดไป ตูม เรียบร้อย ติดขี้ด้วยรอบนี้ โอ้โห ทำไมไม่ติดขี้รอบนัดมั่ง โอเค เราก็จบกันไปอย่างง่ายดายเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะ ก็ไปละ บ๊ายบาย